อำ มาจากชะอำเลยนะคะ
จากโรงแรมนะครับ Hotel de la Pierre ชะอำนะครับ
หมายเลข 11 นะคะ คุณดาริน นวนรานะคะ ส่งเข้าประกวดโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะคะ หมายเลข 12 นะคะ คุณยงยุทธแก้วน้อยค่ะ จากโรงแรมวีค่ะ
มันไม่ถอดมันบอกมันจะได้สไลด์
กองเชียร์ส่งเสียงเชียร์กันได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันนะคะ
ครับหมายเลขต่อไปนะครับ
หมายเลข 13 ค่ะ
คุณระวีวรรณเสริมแก้วจากลักซอร์โฮเทลครับ
กูว่าถอดเถอะกูว่ามันดีกว่าเดี๋ยวมึงลื่นขึ้นมามันไม่คุ้ม
ประจำที่เลยนะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะคะ เตรียมความพร้อมทำใจก่อนนิดนึงก็ได้ค่ะ หรือว่าส่งสายตาให้กับกองเชียร์ที่มาเชียร์กับท่านในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจก่อน ผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมคะ กองเชียร์ที่มาเชียร์พร้อมไหมคะ นี่
ทุกคนพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ในเบื้องต้นนะคะ ขอบอกว่าลีลาท่าทางอย่าให้แพ้สองรอบที่แล้วนะคะ หมายเลขที่ผ่านมานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้กองเชียร์รู้สึกจะมันนะคะ บิ้วอารมณ์ให้กับผู้เข้าแข่งขันอยู่รอบๆนะคะ
เร็วเร็วเร็วจับมือได้จับมือได้
ได้ข่าวว่าท่านประธาน นายกสมาคมจะไปบิ้วเต้นด้วย
อยากเต้นเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวคะแนนมันจะล้ำหน้าไปซะก่อน
พิธีกรชายนะคะ บอกว่าอยากจะออกไปเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเสียงเพลงมันมากนะคะ แต่กลัวว่าจะไปขโมยคะแนนของผู้เข้าแข่งขัน เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยออกลีลาท่าทางโชว์กันไปเลย ให้เต็มที่เลยค่ะ
อย่าได้แคร์ค่ะ เออ รู้แค่ว่ามันสวยสุดก็พอละ
ตอนนี้เวลาแค่1 นาทีครึ่งเองนะคะ ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยค่ะ ฝีมือที่สั่งสมมาจากการทำงานนะคะ ในทุกๆวันคิดว่าคงไม่สู้กันไม่ถอยอยู่แล้ว ไม่แพ้กันอยู่แล้วนะคะสำหรับฝีมือ แต่คราวนี้เราก็จะมาวัดกันแล้วว่าลีลาท่าทางของแต่ละคน พรสวรรค์ที่ คุณสั่งสมมานะคะ จะมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ
สู้ไปไปเลยไป
2 นาทีผ่านไปนะคะ
สามเลยเบอร์สามสามสาม
กูจะเซิร์งเองอะนะ ฮะ จะเซิร์งเองอะ เออ ลุ้น
ระวังระวังกี้ระวัง ระวังระวังระวังดีๆ
เวลาผ่านไปแค่2 นาที 40 วินาทีเองนะคะ
รัดเข็มขัดให้สวยลูกรัดเข็มขัดให้สวย เข็มขัดเกี้ยรัดเลยลูกรัดเลยรัดเลย
กองเชียร์รอดูท่าทางอยู่นะคะลีลาท่าทางอย่าลืมนะคะ
รัดเร็วๆเกี้ย ลีลาเดี๋ยวลูกลีลาลีลา เก็บเลยเก็บเลยเกี้ยเก็บเก็บ มาเลยเกี้ยเลยเกี้ยเลยเกี้ย
หมายเลข 13 นะคะ โชว์ลีลาท่าทางด้วยนะคะ
เตรียมชน
รอดูอยู่นะคะ
เตรียมหมุนรอบทิศแล้วแต่เรียบนะ
ป้าหมายเลข 13 บอก
รีบเก็บรายละเอียดเมื่อกี้
จะหมดแรงแล้วนะครับ
จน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 
อย่าเพิ่งหมดแรงค่ะ อย่าเพิ่งหมดแรง
หัวหางชนกันไปหมดเลย
ตอนนี้มีชนกันนิดนึงนะคะชนกันนิดนึงนะคะ
ปอกหมอนปอกหมอนเลยลูกปอกหมอนเลย สวย
สนุกสนานนะครับไม่ต้องซีเรียสจริงจังนะครับวันนี้เราได้แสดงถึงความสามารถของพวกเราแล้วนะครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไปแค่4 นาที 15 วินาทีเองนะคะ
ใส่ก่อนลูกใส่ก่อน
ยังมีอีก 1 นาทีกว่านะคะ
ใช่เกินใช่ใช่
ใส่เลยลูกใส่แรงแรงแรง
บอกหมอมันยังให้แต่แรงๆนี
อย่าลืมตรวจดูความถูกต้องของแต่ละคนด้วยนะคะ
่
แต่ละขั้นตอน
ตอนนี้นะครับ
ผ้าแต่ละผืนที่วางลงไปนะคะ
ใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละทีมก็ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกเราเหลือเวลาอีกตั้ง1 นาทีนะครับ
ตอนนี้เวลา 1 นาทีนะคะ อีกตั้ง1 นาทีนะคะ อย่าลืมหมอนด้วยนะคะ
เก็บรายละเอียดหน่อยค่ะ
ตอนนี้สำหรับ ผู้ เข้าแข่งขันท่านใดนะคะที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยกมือขึ้น
ฝั่งนี้ด้วยกี้
แล้วก็ยังมีเวลาเหลืออีก1 นาทีนะคะให้ตรวจทานแล้วก็โชว์ลีลาท่าทางนะคะ
โอเคโอเค โอเคยกมือเลยกี้
เอาเลยนะครับตอนนี้แขกมารอที่ล็อบบี้แล้วนะครับเร่งมือกันหน่อยนะครับแขก
ลีลาหน่อยค่ะลีลาหน่อยค่ะ
เต้นต่อเลยค่ะ
มารอแล้ว
ตรวจทานความเรียบร้อยนะคะโค้งสุดท้ายอีก30 วินาทีนะคะออกมายืนตรงปลายเตียงแล้วก็เต้นได้เลยนะคะ ใครมี prop อะไรก็เอามาเพิ่มได้นะคะ นับถอยหลังแล้วนะคะ
ลีลา
ตอนนี้เหลือเวลาครึ่งนาทีนะครับเหลือเวลาอีก <laughs> หมดเวลานะครับโทษที
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาแล้วนะคะ
เวลานะครับตอนนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นมากนะครับ
โอ้โห คณะกรรมการและพิธีกรเองนี่
เรียนเชิญคณะกรรมการเลยนะครับเรียนเชิญครับ